แชร์สนั่นค่ะ ภาพสาวญาญ่ากรีดยางพาราหวังให้ช่วยกันดันราคาชาวสวนค่ะ ไม่ว่าเธอจะหยิบหรือทำอะไรก็สวย และเรียกเสียงฮือฮาได้ตลอดจริงๆค่ะสำหรับนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยา และช่วงนี้กับการอยู่บ้านกักตัวในยุคโควิด สิบเก้า ก็ได้หันมาปลูกต้นไม้พร้อมถ่ายภาพแบบชิคๆเก๋ๆกับมุมสุดครูทำเอาเหล่าแฟนคลับนั้นถูกอกถูกใจในอริยบทต่างๆค่ะ ซึ่งก็รวมไปถึงแฟนหนุ่มอย่างณเดชน์คูกิมิยะด้วย ที่ได้ออกปากชมมานับครั้งไม่ถ้วนเลยทีเดียว และไม่เฉพาะสาวยาย่าเท่านั้นแหละค่ะที่สนใจ ความงามในเรื่องของธรรมชาติ เพราะว่าตอนนี้ลุกลามกันไปทั่วทั้งวงการค่ะ จนทำให้ตลาดต้นไม้ในช่วงนี้ กลับมาฮิตขายดิบขายดีกันอีกครั้งหนึ่ง จนมีภาพล่าสุดนี้ค่ะ ชาวเน็ตแห่กันแชร์ เป็นภาพที่สาวยาย่ากำลังเช็คดูแลต้นไม้นำไปตัดต่อให้เข้ากับสวนยาง เพื่อเป็นการโปรโมทผลักดันเพิ่มมูลค่า โดยระบุว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว ยาช่วยดันราคายางหน่อยได้ไหม และบอกว่ากรีดยางยังไงให้หรูดูแพง พรุ่งนี้รับรองราคายางพุ่งแน่จ้า ทำเอามีคนกดไลค์กดแชร์กันกระหน่ำเลยทีเดียวค่ะ